สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรมอุตุเตือน2ฉบับรับมือฝนถล่มลมแรง อุณหภูมิลดฮวบใต้เสี่ยงท่วม กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่ประกาศฉบับที่2เตือนไทยตอนบนอากาศหนาวลมแรง อุณหภูมิลดฮวบ7องศา อีสานโดนก่อนระบุภาคใต้เจอฝนถล่มเสี่ยงท่วมฉับพลันวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่ประกาศอากาศหนาวเย็นลงบริเวณประเทศไทยตอนบนกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 13 พฤศจิกายน 2564 ฉบับที่ 2 ระบุว่าในช่วงวันที่ 7 ถึง 13 พฤศจิกายน 64 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนจะเฉพาะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนอุณหภูมิจะลดลง 3-7 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงโดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนประชาชนที่อาศัยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกควรระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วยอย่างไรก็ตามขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ